ทหารเตรียมคืนและเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย ค่าใช้จ่ายของป้ายนี้เท่าไหร่ไม่รู้เตรียมเงินไว้นะครับ ตอนนี้ก็รอไฟแดงอยู่ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ก็ต้องรอ อ้าวหิวกันหรือยังขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย ยังอีกไกลครับบ้านเราอีกไกลแวะหาอะไรกินก่อนละกัน ไปครับไปครับคันหน้าไปครับไป
เดี๋ยวรถก็ห่างกด
ตลาดสหสขันนะครับใกล้จะถึงแล้วเตรียมตัวด้วย
ลูกกูชอบใจ
กับข้าวเยอะแยะมากมาย ถ้าไม่มีถือว่าเรามาพลาด เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีร้านค้าขายของหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
เปล่าครับไม่มีอะไรขายทั้งนั้น
ไปเมืองก่อน
กลับบ้านเลยแล้วกัน ไปหาอะไรกินต่อที่หนองกรุงศรีครับ
หมาก็วิ่ง หมาวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน หมาแพ้
ป้ายต่อไปสะพานเทพสุดาครับสะพานเทพสุดา
วัน
โอ้ย
แต่โซนนี้ก็ลูกระนาดเยอะเหลือเกินเข้าเกียร์มันเลยเรา
ต้อง
ลง
ต้อง ต้องแต่ง
ขอเสียงหน่อย
ฮิว ดีเจเหี้ย
มีคนบอกดีเจว่าอย่าให้ชูมือคนข้างๆรักแร้เหม็นมาก
โอ้โห
อย่าโชว์มือนะครับส่งแต่เสียงก็พอ ดีเจก็เหนื่อยแล้ว
ขอลาไปก่อน เป็นรายการ
ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ไปครับ